ผ่านไปแล้ว2คู่คราวนี้มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นมวยยอดมวยดังจุด357กางเกงสีแดงครับเดินอยู่รอบเวทีชัยมงคลอ.คุณธร วันนี้ถ้าเขาชนะนั้นมีทองคำเป็นรางวัลถึง7บาท ส่วนนั่งกราบอยู่กลางเวที เข้า แข่งขันเป็นครั้งแรกในยอดมวยดังนะครับเทพยุทธเกียรติวนารามวันนี้ถ้าเทพยุทธชนะจะมีทองคำให้3บาทครับแล้วก็รางวัลพิเศษก็คือการนำแม่ไม้มวยไทยมาใช้เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกได้แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะจะมอบเงินสดให้ 10,000 บาท จระเข้ฟันหางน็อกได้แอนตาซินมอบเลย 30,000 โชกและเกิดบาดแผลแตกมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500ครับเบนด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้กับนักชกคู่เอกคนละ 2,000 ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลสมเด็จหลวงพ่อทวดรุ่นเฉลิมพระเกียรติอาทิตย์ 26 สิงหาคมณ พระอุโบสถวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับโดยพระท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอำนวยการจัดสร้างรายได้สมทบจัดสร้างพระอุโบสถวัดเขาตะเกียบเฉลิมพระเกียรติอำเภอหัวหินนะครับบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยและกรุงศรีอยุธยาทุกสาขาทั่วทั้งประเทศนะครับ และยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเชิญครับ
ค่ะเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันทุกรุ่นทุกขนาดเป็นเจ้าของได้ด้วยเงื่อนไขง่ายๆนะคะไม่ต้องดาวน์ผ่อนสบายๆนาน 15 เดือนโทรเลยนะคะ 6890123 6890123 วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบกับตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ 10 สิงหาคมพบกับสิรินทรานิยากร 11 อาภพรนครสวรรค์ 12 สุนารีราชสีมา 16 สุรชัยสมบัติเจริญน้ำมันเครื่องปิโตรนัทหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องมีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กกระป๋องพลาสติกมีกลิ่นหอมสัญลักษณ์จำง่ายๆค่ะรูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลืองมีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศค่ะวีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาล3บางกะปิครบสูตรที่สุดท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหนเรามีให้ท่านพร้อมสรรพสำหรับท่านชายคืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาหรือปื๊ดเมรีค่ะ ผมไม่ได้โม้ผมใส่กางเกงในแอปเปิลไทเกอร์จริงๆยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจจากคำยืนยันของคุณสมรักคำสิงห์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของเมืองไทยเลยนะคะ ไปที่เวทีกันก่อนค่ะ
สำหรับผู้ที่จะขึ้นไป มอบมาลัยเพื่อเป็นกำลังใจนักชกคู่นี้ครับเรืออากาศโทวิชัยราชานนท์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝึกโรงเรียนจ่าอากาศแผนกพละศึกษา
ค่ะมาทราบกันถึงประวัติคร่าวๆของนักมวยในคู่นี้นะคะฝ่ายแดงนั้นคือชัยมงคล อ.คุณธรน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า106 ปอนด์ชื่อจริงเขาคืออวยชัยวรรณรัตน์นะคะตอนนี้อายุ 18 ปี เป็นชาวอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษชกมวยมา 82 ครั้งชนะ 61 ครั้งแพ้ 17 ครั้งเสมอ 4 ครั้งครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนเดชอนันต์ลูกถ้ำเสือที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือเทพยุทธเกียรติวนารามนะคะน้ำหนักช่วงเช้า107 ปอนด์ลดไป1 ปอนด์ชื่อจริงคือโสพลแซ่ตั้งอายุ 19 ปีค่ะตอนนี้นะคะเป็นชาวอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมวยมา 78 ครั้งชนะ 60 ครั้งแพ้ 15 ครั้งและเสมอ 3 ครั้งครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนพิสูจน์เล็กป.ปรีชาที่เวทีมวยลุมพินี มวยนี้เป็นมวยรอบยอดมวยเก่งจุด357นะคะคุณซุนขาว
ครับก็สรุปแล้วเนี่ยชัยมงคล อ.คุณธรนี่ เป็นผู้ดับความฝันของก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์ซึ่งก้านเพชรในช่วงนั้นกำลังมาฮอตมาแรงถ้าผมวันนั้นชนะชัยมงคลเนี่ยรับทองคำจากยอดมวยเก่งจุด357เนี่ย30 บาท
โอ้โห
แต่ว่าชัยมงคลนี่ดับฝันไปเลย30 บาทไม่ได้เลย แล้วจะต้องมาตั้งต้นใหม่อีกลองคิดดู
<laughs> ก็คงจะต้องชมกันแล้วนะคะ
แสดงว่า นี่นะครับ
วันนี้เขาบอกว่าชัยมงคลนั้นอดีตแชมป์ เขาบอกเป็น
อดีตแชมป์นะครับในรุ่นพินเวท100 ปอนด์นะของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวทีแห่งนี้เป็นเวทีมวยในประเทศไทยแห่งเดียวที่เข็มขัดอยู่ที่เอวและมีเงินสวัสดิการ ให้กับนักมวยผู้นั้นเดือนละ 5,000 บาท
ค่ะซึ่งวันนี้ถ้าชัยมงคลชนะ
ครับ
ก็จะได้รับทอง
ก็รับทอง จากยอดมวยเก่งจุด357นะครับ ก็ ทองคำ7 บาท
ออก
ชัยมงคลชนะครับ
เคยดับความหวังเขาไว้ครับ มาดูซิว่าวันนี้จะถูกเขาดับหรือว่าจะ ตะกายไปสู่สวรรค์ต่อนะครับ ผู้ที่จะดับความหวังคือเทพยุทธ เคยทำเข้ามาครับ30 บาทการเพชรแม่เห็นทองคำรออยู่ทองคำแท่ง30 บาทอด ชัยมงคลถล่มซะย่อยยับไปเลย วันนี้ตัวเองดูสิครับว่า7 บาทนั้นจะถูกเทพยุทธ หยุดไว้หรือเปล่า โอ้เจอหมัดขวาเข้าไป แหมเต็มที่หรือว่าจังหวะถอยพอดี ไม่เป็นไรครับแค่ก้นกระแทกล้มตึงไปเท่านั้นเอง ลุกขึ้นมาไม่มีอาการบ่งบอกเฉย มวยเบาๆ106 ปอนด์ครับ วางแข้งสูงขึ้นไป กรรมการโกมลใบเงินครับบนเวที ทุกวันเสาร์นะครับคุณสมิงขาวถ้าเราจะดูมวยทั้งมวยฝีไม้ลายมือมวยเด็กเล็กนะตลอดจนมวยใหญ่ๆเนี่ย
ครับ ครับ
เวทีสยามจัดทุกรุ่นเลย
ต้องมาที่นี่เพราะว่าเป็นมวยไทยพันธุ์แท้ นี่นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้ววันนี้อย่างที่เห็นคือชัยมงคลเนี่ย ดูตาก็สิครับปรือๆนิดๆในอดีตนี่มีมวยตาปรือหลายคนอย่างเกียรติศักดิ์ ส.สิริพันธ์นี่รายนั้นโอ้โหประเภทตาปรืออย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ช่วงหลังนี่ โรเบิร์ตแกนนรสิงห์นี่วันนี้มาดูชัยมงคล
ครับ
อ.คุณธร ซึ่งตาปรือเหมือนกันนะครับ อายุเพียง18น้ำเงิน19
อายุอานามนั้น ไม่ได้แตกต่างกันมากครับความแข็งแกร่งความสมบูรณ์ของร่างกายคนลับแลประยุทธ์สายคำไปเลาะหลังเวที ทางด้านของชัยมงคลบอกว่าพี่ ก็ก้านเพชรผมยังสยบมาแล้วแล้วเทพยุทธจะมีอะไรนะครับขณะที่เทพยุทธบอกว่าผมต่อยเป็นครั้งแรกออกช่อง3ผมต้องโชว์ให้คนทางบ้านได้ดูเอาติดตามชมกันนะครับว่าเทพยุทธก็บอกเขาจะโชว์นั่นจะมีอะไรมาโชว์ ยก ตาปลือครับดึงจังหวะดึงตัวหลบแข้ง เทพยุทธเดินเข้าไปช้าๆเทพยุทธก็คือ เทวดาที่มียุทธวิธีเยอะๆนะครับมีเชิงยุทธเข้าไป แต่ขึ้นเวทีแล้วชัยมงคลจะโต้ตอบอย่างไรนั้น ตามชมครับ จับในยังหาจังหวะแต่งเนื้อแต่งตัว ไม่ได้ให้รอนะครับแต่หาจังหวะจะทำคู่ต่อสู้ หมดยกที่หนึ่ง
นภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบเซ็กซี่แดนซ์คืนละ 5 รอบพร้อมนักร้องหนุ่มสาว 200 กว่าชีวิต คืนนี้พบเอกราชสุวรรณภูมิเจ้าของเพลงระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะคะ10 พบกับหมอลำซิ่งวงใหญ่เย็นจิตพรเทวี 11 ยิ่งยงยอดบัวงาม 18 ลูกนกสภาพรอัลบั้มคุณลำใหญ่ 25 สุรชัยสมบัติเจริญสำรองโต๊ะได้ที่ 899 8741-5 899 8741-5 โชว์ทั้ง2สาขาบริหารงานโดยเฮเบิลค่ะสำหรับนักมวยที่ชนะน็อกเร็วที่สุดประจำเดือนนะคะออริโอไมซินมอบเงินสด 10,000 บาทออริโอไมซินใช้รักษาแผลติดเชื้อฝีหนองพยาแรดสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชายผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติปราศจากยาชาหรือสารเคมีอันตรายเจือปนมีรุ่นใหม่นะคะเป็นครีมชื่อห่อแรดวางจำหน่ายแล้วใช้ง่ายพกสะดวกพยาแรดสเปรย์และครีมห่อแรดมีจำหน่ายที่แผนกขายยาห้างบิ๊กซีคาฟูห้างวัตสันทุกสาขาและร้านขายยาทั่วไปค่ะปุ๋ยกังหันลมมอบเงินสด 3,000 บาทให้แก่นักมวยที่ชนะน็อกทุกคู่ค่ะให้คุณสมิงขาวทำเมื่อกี้นี้ยังสงสัยบอกฝ่ายแดงนั้นตาปรือนี่เป็นข้อได้เปรียบของฝ่ายแดงหรือเปล่า
ก็สรุปแล้วนี่ตาปรือนี่แต่ว่า คือลักษณะของมวยตาปรือนี่ไม่ใช่ว่าจะเสียเปรียบคู่ชกนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งนี่อย่างโรเบิร์ตแกนนรสิงห์หรือว่าโรเบิร์ตปอบางกรวยเนี่ยบางทีบางครั้งเห็นตาเปลือยๆอย่างนี้พอคู่ชกเดินเข้ามานี่โอ้โหโดนเตะเยอะเลยนะครับเพราะว่าตาปรือแต่ว่าตาใส ตอนนี้ไปบนเวทีนะครับยกสองในอดีตก็มีทั้งอย่างกุสุมาอมรรัตน์นี่เป็นนักมวยตาเหล่แต่ว่ามีฉายาว่าหนังสือก็เขียนใครๆก็พูดนะครับว่าไอ้เหล่ไอ้เหล่แต่ว่าเกรดมวยในระดับแชมเปี้ยนเลยกุสุมาอมรรัตน์ในสมัยในอดีต
อันนี้ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับการชกเลยนะคะก็ต้องชมกันต่อไปค่ะ
ครับตอนนี้มาบนเวทีก่อนนะครับตอนนี้ เริ่มแม่ดูสีหน้าแววตาของชัยมงคล มองตาไม่เห็นเลยตาปรือ น้ำเงินเทพยุทธ โดนขวาของชัยมงคล
ก็ปลือไม่ว่าอย่าหลับไปเลยกันนะครับถ้าหลับแล้วลำบาก ทอง7 บาทอดเลย เดี๋ยวเป็นยกที่2ครับ แกทำหน้าทำทางเหมือนไม่ได้สนใจแล้วแต่ที่ไหนได้ในใจได้คิดเสมอว่าจะทำยังไง แต่ด้านเทพยุทธนั้นก็ต้องระมัดระวังตัว จัดเข้าไป ดูมวยเล็กๆเนี่ยสนุกครับ การออกอาวุธนั้นคล่องแคล่วว่องไว ถึงจะไม่หนักหน่วงไม่เด็ดขาดคือไม่ซาดิสนะฮะ แต่ก็มันครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ต้องใช้ฝีไม้ลายมือ เทพยุทธพยายามจะหาทางเจาะให้ถึงเจาะให้ได้ก็นี่แหละครับแลกกันระหว่างหมัดกับเท้า ทางด้านเทพยุทธนั้นเดินช้าๆค่อยๆเบียดเข้าไป เรียกว่าเข้าไม่ให้รู้ตัวครับ สอดใน หาเหลี่ยมแทงเข่า ถ้าใกล้ๆกล้องจับอยู่จะเห็นนะครับว่า ตาแกปลือจริงๆไม่ได้ง่วงนอนนะครับฟิตมาเต็มที่เลย
มาชมกันต่อนะครับถ้าง่วงนอนนี่ นัดเดียวโป้งเดียวจอด จุด357ของบริษัทโอสถสภาจำกัดมวยรอบนี้ น้ำเงินเทพยุทธเพิ่งมาชกช่อง3วันนี้ครั้งแรกว่างั้น รายนี้จากสุราษฎร์นะครับอายุ19ฝ่ายแดงศรีสะเกษอายุ18เดินก็เดินแบบมีเชิงไม่บุมบาม เป็นคนตั้งรับอ้าวขวา หลุดโดนขวาโต้ดอกนึงกินเปล่านะครับกรรมการโกมลสับชกต่อ มาดูลีลาการชกของทั้งคู่ นี่นะครับเด็กรุ่นใหม่ชอบเรื่องของต่อยพุงไปหมัดหนึ่ง ตาปรือรุ่ชัยมงคลขวายังติดหมดยก2ฝ่ายแดงชัยมงคลน้ำเงินเทพยุทธดูชัดๆช้าๆอีกครั้งหนึ่ง มาลูกนี้ ถ้าไม่ปิดนะครับหน้าลอยเป็นลำตัดหน้าประยูนไม่ได้แต่ในวันที่10ที่วิลล่าคาเฟ่นะครับมีศิรินทาไปโชว์ที่นั่นตอนนี้กำลังเรียกร้องและกันแฟนอาภาพรมาวันที่11สุนารี12แล้วก็คืนนี้นะครับชุมนุมตลกเพียบเลยที่วิลล่าคาเฟ่
ค่ะแต่สำหรับที่สนามกอล์ฟ Natural Park รามอินทรานั้นเชิญนักกอล์ฟทุกท่านนะคะร่วมวาดวงสวิงพร้อมรับประทานอาหารกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ค่ากรีนฟรีพร้อมอาหารให้เลือกถึง 7 ชุดนะคะสำหรับมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันหรือมื้อค่ำในราคาพิเศษเพียง700 บาทเท่านั้นทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะวันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 9141930 ถึง 60 ต่อ 141 ถึง 143 สายตรง 914 1964 ค่ะ
ต่อไปเป็นยกที่3นะครับ ถ้าจะฟังเสียงคุณจิริธานี่ไม่ต้องวันที่10หรอกครับทุกวันก็เปิดช่อง3วันเสาร์ได้ฟังเสียงแน่แต่ไม่ได้ร้องเพลงมาพากมวย
มาชมกันต่อบนเวที ดูตั้งสวยซ้ายของชัยมงคล ปล้ำไล่แขนล็อกแขนแขนซ้ายล็อกพลิกมานิดแม่ปล้ำยังตีไม่ได้ขวาเบิกทาง แต่แบบเบิกเอ้าโดนถีบทำลายจังหวะเอาขวาอัดไปอีก เทพยุทธนะครับน้ำเงินฝ่ายแดงชัยมงคล เวทน้ำหนักมาเช้านี้ฝ่ายน้ำเงินเกินไป1มา107ลดปอนด์หนึ่งฝ่ายแดงตามพิกัด106ปอนด์ชนะวันนี้รับไป7บาท ยอดมวยเก่งจุด357เอ้าซ้ายของชัยมงคล น้ำเงินชนะรับไป3บาท หลังมวยรอบยอดมวยเก่งวันนี้คุณกองพลสว่างภักดี นำมาจากออสตินกินขาดมาเทมาโอ้โหลูกนี้สวยเอาดูซ้าย เด็กๆอย่างนี้ชกแล้วน่ารัก ความปราดเปรียวลีลาการชกพละกำลังปล้ำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมวยไทยพันธุ์แท้นี่ครบถ้วน
ก็เป็นการ จัดสรรหรือเป็นการคัดสรรนะครับ ศึกเจ้ามวยไทยเนี่ยพยายามคัดเพชรเม็ดงามๆเพื่อประดับวงการมวย ตั้งแต่มวยเล็กๆจนถึงมวยใหญ่ทีเดียว คู่นี้106 ปอนด์ครับ ไม่หยุดครับสับศอกเข้าไปเริ่มแรก ชัยมงคล เตะเข้าไปที่ลำตัว เทพยุทธนั้นไม่ได้กลัวนะครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมตลอดเดินเข้าหา ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีมวยสยามต้องเอาฤกษ์เอาชัย ครั้งต่อไปยังไงไม่ว่าแต่ครั้งต้องประเดิมดีไว้ก่อน มาครับครับหมัดค้ำกันไว้ กดเข้าไป จังหวะสวนขวาคล่อมไปนิดนึง โดนชัยมงคลโน้มเข้ามาตีเข่ากดเพื่อจะตีกดลงไหม กดไม่ถนัด ตีเข้าไปครับ ตอนนี้เทพยุทธถูกจับ ลงมาตีเข่าพยายามโต้เหมือนกัน
แม่ ชุดนี้ ชัยมงคลนะครับ ค่อยๆเน้นค่อยๆเนิบจับแทงสวย แม่น้ำเงินไขว้ก็จริงแต่ว่าชัยมงคลนี่พลิกแทง ลูกแข็งลูกเข่าลูกโน้มลูกจับไขว้เลยแล้วแทง แม่เด็กอย่างนี้น่ารักนะครับมรดกของศึกเจ้ามวยไทยเลยชุดนี้
โอ้โห หน้าสะบัดไปเลยนะครับ ขณะกำลังเลงเพลงข่าวมีศอกสลับ ทั้งคู่เหมือนกับเหล็กกับแม่เหล็กครับดูดเข้าหากัน ด้วยความรักนะครับว่ากด กด กดแล้วตี หมดยกที่3
คู่3ผ่าน3ยกฝ่ายแดงชัยมงคลน้ำเงินเทพยุทธมาดูปลือนะครับตัวปลือมหาภัย เน้นๆออกเนื้อๆนี่โอ้โหลูกนี้ใช้สมองจริงๆทำท่าจะเตะและแทงนะครับ ดูบางนิดนึง น้ำเงินต้องลงทุนนี่ลูกนี้เตะสั้นๆ ฝ่ายแดงคือชัยมงคลน้ำเงินเทพยุทธนะครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำประจำปี 2544 นะคะวันเสาร์ที่ 4 สิงหาคมคือวันนี้นะคะเวลา 18 นาฬิกาบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมวันอาทิตย์ที่ 5 สิงหาคมคือวันพรุ่งนี้ 9:30 น.พระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์ 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณร 13 นาฬิกามอบทุนการศึกษาบุตรธิดาสมาชิกชมรมโดยสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ค่ะ
ศิษยานุศิษย์ของพระครูพิพัฒน์ธีราภรณ์สุจิโลอดีตเจ้าวาดวัดไตรมาสถิตนะครับท่านมรณภาพแล้วขณะนี้ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไตรมาสถิตโคกลอยตะโกทุ่มพังงาครับจนถึง9 สิงหาคมพิธีปิดศพ 14 นาฬิกาครับ
มาชมกันบนเวทียก 4 ฝ่ายแดงอายุ 18 จากศรีสะเกษน้ำเงินสุราษฎร์ 19 แม่ ลูกล็อกลูกปล้ำลูกไล่แขน ดูซ้ายล็อกในขวาถอยตัวนิดนึงกรรมการโกมลแยกก่อน ฝ่ายแดงชัยมงคลนะครับ ยอดมวยเก่งจุด357วันนี้ถ้าชนะรับไป7 บาท เพราะว่า ตัวผ่านมา2นัด สวยๆ น่าจับตามองนะครับ อดีตแชมป์ในรุ่น100 ปอนด์ด้วย ฝ่ายแดงแต่ว่าวันนี้มาชกในเวทน้ำหนัก107กระดูก กระเดี่ยวความแข็งแรงแข็งแกร่งล่ำล็อกกรรมการโกมลแยก
มวยดังจุด357ยังไม่มีใครถึงจุด30 บาทนะครับ มาติดตามดูชัยมงคล ตอนนี้ชนะไปถึง7แล้ว อีก2ไฟถึงแน่ก็ดูว่าเทพยุทธเนี่ยจะดับความหวังหรือเปล่า พยายามสะบัดกับยกนี้ยกที่4แหมทางด้านของ ชัยมงคลเกาะไว้แล้วเกาะแน่นเหลือเกิน ต่างคนต่างแลกแข้งกันไป เทพยุทธเดินตาม วงในพยายามจะสู้เข่ากันนะครับ หาจังหวะหาเหลี่ยมตีได้ถนัดถนัดเด้งมาตีก็ไปที่ชายโครงทีหนึ่ง สองที ชัยมงคลยังไม่โต้ครับ เจอก็ไปเป็นทีที่3 4เริ่มมีเสียงเฮ5เฮตามเสียงข่าว6แล้วครับ7พยายามกระตุกมาเวียงเวียง8ที มาเด้งมาตีถนัดถนัด ทางชัยมงคลนั้นโต้เพียงเปาะแปะเปาะแปะเข่า เกือบ10ทีครับ เหลือเวลา1 นาทีโดนเข่าไปเริ่มโต้ได้บางแทงสวยๆเหมือนกัน เริ่มจะแก้คืน เทพยุทธเกาะติดครับไม่ยอมปล่อยแล้ว
ยังมีฮึดมีลุ้นน้ำเงินนะครับเทพยุทธ มีปล้ำมีโต้มีเถียง แล้วมันโหลูกนี้โดนเลยเข้าเต็มพุงนะครับ ห่อไหลห่อตัวถอยตัว เรือมหาภัยนะครับชัยมงคลอคุณธร น้ำเงินเทพยุทธ หัวใจเด็ดหัวใจดีแข็งแรง เถียงตลอดหมดยกสี่ พี่เลี้ยงน้ำเงินนี่สอนกันประมาณโหลหนึ่ง ฝ่ายแดงเอาคนเดียวพอ เฮียยุทธนะครับสอนคนเดียว น้ำเงินพี่เลี้ยงเป็นทีมเพราะว่า ยกนี้ยกสุดท้าย3 นาทีอะไรๆทุกอย่างก็ต้องรีบทำซะถ้าไม่ทำก็เรียบร้อยเขาว่าอย่างนั้น ผ่านมา4 ยก แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแอนตาซินเป็นผู้ที่นำมาส่งเสริมศิลปะไม้มวยไทยกันมาตลอด จากก้านคอคอลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางแล้วมวยแตกอีกเข็มละ500 บาทแล้วก็คืนนี้ถ้าบอกเรามาลุ้นมวยที่อ้อมน้อยแล้วนี่เหน็ดเหนื่อยไปดูตลกไปที่วิลล่าคาเฟ่นะครับปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้ชุมนุมตลกเพียบในวันที่10มีสิรินทาไปโชว์ที่นี่วันที่11อภพร12สุนารีนะครับแต่ละคืนนี้ไม่ต้องห่วง
ติดตามชมยกสุดท้ายอยากจะรับประทานส้มโอดีๆขาวแตงกวาก็ไปที่ชัยนาทครับ24 สิงหาคมถึง 1 กันยายนงานวันส้มโอครั้งที่18ท่านผู้ว่าอารยะวิวัฒน์วานิชเรียนเชิญครับ ระฆังดังเดินใจเดียวครับเทพยุทธ เดินเข้าไปจะเข้าไปทำหรือเดินไปรับอาวุธเขาต้องตามชมกัน เพราะว่าเป็นการถ่ายทอดสดนะครับ
แม่ฝ่ายแดงนะครับชัยมงคล น่าจับตาเด็กคนนี้ ปาดหัวเท่ากันกระดูกไม่หนีกัน นี่ทั้งนอกทั้งในแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงเลาะเก่ง ถอยตัวได้นี่ปล้ำแต่ว่าเทพยุทธหัวใจเด็ดหัวใจดี ยังมีเถียงตลอด แต่ว่าพอทำไปทำไปไป 4-5 ดอกพอโดนเนื้อดอกเดียว
เป็นไงครับ
หยุด
หยุด <laughs> พักครับพัก ยังไม่หมดยกยังหยุดไม่โอ้หมัดนี้หมัดขวา แหมนี่ก็มีหลงหลงลืมลืมก็มาโป้งเดียวสะดิดแล้วก็ยุ่งเลยตามครับตอนนี้ เรียกว่าหมัดขวากลุยทางไปได้เทพยุทธได้ใจ เก่งหมัดขวาไปอีก ตอนนี้ตามแล้วครับตามใช้หมัดขวาอย่างเดียว ทางด้านชัยมงคลใจเย็นครับ กาดแน่นๆประคับประคองไว้หนักเป็นเบา ศิลปะมวยไทยนี่พิษสงรอบตัวนะครับ บุกต้องเก่งรับต้องดี วางแข้งซ้ายสูง อีกประมาณ1 นาทีเศษๆครับดูที่ว่าท่าน เทพยุทธนั้น จะมีกลเม็ดเด็ดพลายและจะมาสยบได้หรือเปล่า ยังคงเดินที่ติดไว้ตลอด
มีรายการมวยในวันที่ 17 ที่ลุมพินีในศึกวันบุญญานะครับ รายการนี้ก็มีขุนเข่าเขย่าขวด แสนชัยจิระเกรียงไกรกับบรรพตต่อศิลาน้อยแล้วก็โพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่อง จะฟาดกับศิษย์รักอัศวโยธินสิงห์ดำโอกฤษกับธนัญชัยนครทองปาร์ควิว รายการนี้นะครับในวันที่ 17 ในศึกวันบุญญาที่เวทีลุมพินีบนเวทีคู่นี้ เหลือไม่ถึงนาที ถ้าดวงอาทิตย์ไม่ ขึ้นทางทิศตะวันตกเนี่ยอะไรและทุกอย่างก็ไปอยู่ที่ชัยมงคลอ.คุณธรแน่นอนเพราะว่าเหลี่ยมดีเชิงดีวันนี้รับไป7 บาทถ้าบอกว่า วันนี้เข้าอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ดับฝันก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์ไปแล้วคุณอดุลเดชครับ
อีก30 วินาทีของเทพยุทธ ทำอะไรได้ครับ สำหรับผู้นำรายการวันนี้ สิงห์ชัยน้อยส.กิริชัยจะพบกับชัยเล็กศูนย์กีฬาวัดเกต แล้วก็ท่านต้องการที่จะ ร่วมในการทำบุญนะครับ หมดยกสุดท้าย ดูใกล้ๆครับหายปลือแล้วครับ ใหม่ๆขึ้นมาปลือพอถูกหมัดถูกเข่าถูกศอกปลือไม่ไหวต้องเบิ่ง กรรมการโกมลแบงเงิน ชูมือกับฝ่ายแดงครับ ชัยมงคล อ.คุณธรเป็นฝ่ายชนะคะแนนเทพยุทธเกียรติวนารามตอนนี้ก็ผู้ที่จะขึ้นไปมอบทองคำ7 บาทนะครับ ได้แก่เรืออากาศโทวิชัยราชานนท์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝึกโรงเรียนจ่าอากาศแผนกพละศึกษา อดีต นักมวยสากลฝีมือเยี่ยมครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ รับใช้ชาติมาในฐานะมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติตอนนี้ก็มาเป็นครูฝึก เดี๋ยวติดตามชมคู่ 4 ต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG